ครับ สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปเกือบอาทิตย์เนาะครับ นี่ก็กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศฝนตกรินยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งพุ้นครับ เบิ่งข้างหลัง บรรยากาศเย็นดีครับ บ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมา บ่ได้เตรียมการมามื้อนี้ ตกละทางคือเก่าหั่นเนาะ แก๊ส โอ้ เดี๋ยว เห็ดระโงกเหลืองน้อยครับนี่ ออกมามื้อนี้ก็ตี 5 กว่าๆ ครับ มาก็แจ้งแล้ว มากับยายพลกับแม่แพนด้าครับ ใส่ละ ใส่ละ ยายพลเก็บไปทางใดครับ ทางโน้นครับ ไปให้เบิ่งยายพลเนาะ ไปเบิ่งในตาครับ ได้มาพอจักหน่อยแล้วล่ะ เบิ่งในตาซะก่อน มากับยายพลกับแม่แพนด้าครับมื้อนี้ มาเบิ่งในตากันเนาะ นะครับ พอได้อยู่ ดอกบานมันดอกหนึ่งกับไข่มันสาม สี่ ห้า โอ้ย เกือบ 10 ไข่ครับ สิได้แกงย้อนละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าพอแต่สิได้แกงครับ ยายพลหาทางโน้นพุ้น เราใส่เสื้อกันฝนได้ ยายพลเราเตรียมการมาพร้อม นี่ครับ เบิ่ง ห่างหายกันไปเกือบอาทิตย์เนาะครับ พอดีเห็ดเบิดชุดพอดีครับ ได้พักผ่อนพร้อม นอนหลับเต็มตื่นแหน่หน่อยครับ เราหา เราย่างครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งในตาเรา เบิ่งบรรยากาศไปก่อนบัดนี้ครับ โอ้ แม่แพนด้าหาอยู่ฝั่งพุ้นครับ นี่ก็เดี๋ยวให้เบิ่งคลิปไล่มาตั้งแต่ตอนเช้าๆ จักหน่อยเนาะ บ่หลายแล้วครับ คลิปสองคลิปนี่ละ ไล่มาเรื่อยๆ ก็ไปลุ้นกันต่อเลย เดี๋ยวนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองน้อยครับ บานน้อยๆ ว่ามันหลาครับ ถ้าอดสาเบิ่งเอา ซ้ำมันเกิดรอบใหม่ครับ คนว่าสิเกิดรอบใหม่อีกดอกว่าซั่น ย่างกายมาเบิ่ง โอ้ย ส่ำเห็ดขี้เดือนนี่แหละครับ เห็ดระโงกเหลืองน้อย <laughs> ใหญ่กว่าเห็ดขี้กระเดือนจักหน่อย แม่เพิ่นได้ฟังพุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ คลิปมาแต่ตอนยามมื้อเช้าพุ่นละ สองสามคลิปมาแล้วเนาะ เบิ่งนะครับ อดสาเบิ่งเอาเลยละ ซ้ำเห็ดเกิดหลาย นี่ครับ <laughs> อหย่างแม่แพนด้าเห็นเห็ดตะไคร้ เกิด โอ้
เกิดอยู่แปลกๆ นะ
โอ้ เกิดอยู่แปลกคักเลย ทั้งขอนไม้เลยครับ ทั้งอัน
เห็นมันเกิดอยู่แปลกๆ นะ
นี่ครับ
มันเกิดนำดินบ่ได้ใหญ่บ่ซั่นน่ะ
เกิดอยู่ตอไม้สิ พวกนี้
เทิงขอนไม้คัก
โอ้ มันมีดินจักหน่อยอยู่หั่น
เออ นี่เดี๋ยวมันมีดินอยู่ก็จังว่า โอ้
ดินปวกขึ้นไปเทิงพุ่น เก็บเอา
มันมีเรื่องหยัง
แปลกๆ เก็บเห็ดในขอนไม้ <laughs> เฮ้ยครับ โอ้ มันมีดินให้มันใหญ่อยู่
ปาดลงไว้อีกก่อน หามันเกิดอีก มันก็มีแหละเนาะ ว่าซั่นมันก็เกิด แต่ว่าแปลกๆ ว่ามันคือไปเกิด ไผสิไปถิ่มเชื้อใส่ไว้ ความแม่นคันมันสิเกิด มันก็เกิดของมัน
โอ้ กีมันก็มีอยู่หั่น
อันนี้ตัว มันก็เกิดมาเบิดได้นำสายอันนี้ ปกติแล้ว มันบ่ค่อยได้ใหญ่
กีมัน
ดอกน้อยๆ มันนี่
ดอกน้อยนี่ครับ ก็มี สั่นละ ผู้ใดมาก็เล็งแต่อยู่โพนเด้ มันก็เลยไปออกอยู่ทางขอน
แต่ว่าคันบ่เกิดอยู่ทางขอนมันบ่ได้ใหญ่เด้นี่
เบิ่งตาแม่คันได้ ได้แน่ครับ
มันก็ได้เห็ดระโงกกินนะ
อันนี้ก็ได้มาเห็ดระโงกสองไข่ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว น้อยๆ เองดอก
คือฮู้ว่ามันเกิด
ไม่ ฝนตกริน บ่แฮงปานใดล่ะ
แต่มันเกิดนำดินก็ง่ายยาก นี่มันก็เกิดแปลกๆ
ดอกงามต่างหากไง ฝนตกหาไปเรื่อยครับมัน พอได้อยู่ดอกมื้อนี้ แต่สิได้แกงก็พอได้อยู่แหละ นี่เด้อครับ นี่อยู่ข้างห้องน้ำนะครับ หม่องนี้ละ หม่องเคยมาเอามื้อนั้นที่ว่ามันเป็นไข่นะครับ นี่ใบตองสาดตองจำเลย อยู่ข้างห้องน้ำนี่ มื้อนี้มาอีกก็เห็นพอดีเป็นไข่อีกครับมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดแต่พอดีเป็นไข่ขึ้นครับ ไข่ระโงกเหลืองนี่ เป็นไข่กับได้มันสิครับ ดอกไข่นี่มันครับ เป็นไข่กับบานเลยครับ นี่เห็นละ ดอกพอดีออกจากไข่มันอยู่จั่งใดครับ อีกสองไข่นั่นคุณครับ สองไข่นั่น สี่ไข่ ห้าไข่ครับ พอดีน้อยๆ ไข่หนึ่งก็น้อยโพด ในตา ดอกบานดอกหนึ่งกับไข่มันสองสามไข่ครับ มื้อนั้นผมได้อยู่ในกลางห้องน้ำเด้อมื้อนั้น ข้างล่างไว้ในกลางห้องน้ำนั่นแหละ เดี๋ยวขอเบิ่งนะครับ รอบๆ นี่ แม่พันดาเห็นอีกแล้วไข่หนึ่งครับ พอดีออกจากไข่เลย
ดอกเดียว
ครับ นี่ก็พอดีงามครับ พอได้แกงครับ บ่ได้หลาย พอแต่ได้แกง นี่ดิ ได้เป็นไข่แล้วไหม
มีแต่พวกเป็นไข่
ได้หลายไข่แล้วครับ
ต้นไม้นั่น บ่เอามันน้อยสุด
ๆ หลายไข่อยู่มื้อนี้
สองสามมื้อพุ่น มันสิพอดีออกจากไข่
หาไปครับ ฝนตกริน มีแต่พอดีเป็นไข่กับบาน มีคนไปไสบุนี่ แล้วย่างไวๆ ทางพุ้นล่ะครับ ครับ เบิ่งวิธีหาไปเรื่อย อดสาเบิ่งเอาครับ ซ้ำเห็ดเกิดหลายเนาะ นี่ครับ สิให้เบิ่ง ถ้าว่าเบิดแล้วก็พวกเป็นไข่ขึ้นจั่งซี้ล่ะ พอแต่พอลอยมาจั่งซี้ล่ะครับ ไข่หนึ่งนี่ นี่พิสูจน์เบิ่ง เห็ดระโงกเหลืองครับ สีเหลือง เหลืองห้อย <laughs> เปิดออกมา ไข่หนึ่งกับอีกไข่น้อยๆ มันครับ ไข่น้อยๆ ปลูกไว้ครับ มื้อใดมาพุ้นละ ยังกะยัง บ่ยังกะแล้วแต่ <laughs> นี่ครับ มันรีถ่ายนี่ล่ะ หม่องละไข่สองไข่นี่ล่ะครับ นี่ในตาครับ พอได้อยู่ครับ พอได้แกงดอกมื้อนี้ แกงใส่ผักออบแอบ แกงกินเที่ยงเนาะ โอ้ย แซ่บครับ หาต่อครับ อันนี้หาเห็ดอีก ถ้าเห็นหมู่ใหญ่ก็สิพอได้ถ่ายเบิ่งครับ ซึบลึบอยู่นี่เป็นตาสะออนเนาะ ครับ หาอีกครับ หาอีก หาอีกก่อน นี่ครับ มีคน
เห็ดกะเด็ดโตนให้
นี่เห็ดขาวดิน เห็ดระโงกสองสามไข่ครับ
ออกเนาะ มันแม่นยามมันออก
มีคนว่าสิเกิดอีกอยู่ว่าซั่น
จะลอกห่อข้าวสารพุ่นละ
เบิ่งไปเรื่อยครับ เบิ่งบรรยากาศ เอาไปเรื่อยนี่ละ นี่ก็ว่าสิไปซื้อแนวมาถ่ายดีๆ อะครับ พอได้ให้เบิ่งภาพงามๆ พอให้เบิ่งแบบสบายตาเนาะ บ่เวียนหัวครับ ก็สิ นั่นละ เดี๋ยวสิเปลี่ยนโฉมใหม่ให้เบิ่งครับ สิให้เบิ่งภาพงามๆ จักหน่อย ได้เบิ่งสบายตา เบิ่งอันนี้เนาะ ก็สิได้ถ่ายโดนๆ ให้เบิ่ง อาจสิ 30-40 นาทีอยู่นะครับ เบิ่งกันแบบจุใจไปเลย คันได้แนวถ่ายภาพมาใหม่ เดี๋ยวสิลองๆ ไปเบิ่งนะครับนี่ อยากให้เบิ่งดีๆ เนาะ นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง รอลุ้นกันเรื่อยๆ อาจสิได้เห็นคลิปชั่วโมงหนึ่งครับ บรรยากาศสดๆ ก็ได้ เบิ่งลุ้นไปนำกันเลย ลุ้นจนนั่งเบิ่งจน <laughs> แบตเบิดกันไปเลยครับ แต่เดี๋ยวถ้าเบิ่งชมใหม่ครับ จักหน่อยนี่ล่ะ อดเอาครับ มื้อนี้ก็อดสาเบิ่งไปซะก่อนนะครับ ย่างทางนั้นยายพ่นบ่ละ ฮะ อยู่ไส โอ้ มีแต่ปลาไหลเว้ย เดี๋ยวไปเบิ่งซั่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ มันครับ เห็ดปวก แม่พันดาเห็ดปวก
จะสิเอาได้บ่
โอ้
เสียดายกับมันว่านี่สิงาพุ่นเกิด
เทิงพุ่น เออ
เอาขาดไปเลย
โอ้ เห็ดปวก
เปลือกพุ่น พุ่น ป๊าด ลงไปพุ่น พุ่น น้ำงาเพชรมีแต่แนวเดียวด้วยนะ เนี่ยพุ่น
โอ้ มึงเนี่ยครับ เมื่อวานนี่พอดีอยู่
เออ มื้อนั้นหมู่นี่หาเลือกเอาอันนี้ หมู่นี่ก็มีแต่แนวเดียว มันเสียดายคักนี่ว่า
มึงเนี่ยเห็ดปวก
เมื่อวานนี่คือพอดีอันนี้นี่
ปวกน้ำแกงครับ
หาเลือกเอาก่อนนะ มันล้างแกงได้
นะครับ เอา
เสียดาย
แต่เห็นดอกใหญ่นี่แหละ
ถ้าฝนใส่แล้วล่ะเขาไว้
โอ้ กลุ่มนี่สิเอาได้อยู่หรอกนี่
หาเลือกเอา
นี่ครับ โอ้ย นี่นะ
พุ่นอยู่ข้างเราคิดไง อันบ่หัน อันนั้นเสียงไงหันก็ออกพึบพึบพึบ เอาบ่ได้ แล้วมื้อนี้ก็ยังดอกแข็งอยู่
อันนี้ดอกจุ่มก็มี โอ้ อันนี้แมง อันนี้ก็แมงมุมใหญ่ โอ้ แมงหยังก่อนนี่ อันแมงเห็ดอันนี้ นี่ครับ นี่ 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 พูดนะ พูดนะ
เสียดายคักเนาะ
นี่ครับเบิ่ง โอ้ เมื่อวานแต่สีสะออนนะครับ โอ้ย พูดนะ เห็นไหม พี่ พี่ โอ้ พี่ พูดนะ โอ้ นี่ครับ เอิ้นแม่มาเก็บเอานะแม่นี่
เราอยู่แถวนี้บ่ เอิ้นแล้วเหรอเนี่ย
เอิ้นแล้วนะหั่น
ยาย ยาย
เอิ้นแล้วเรามาเก็บเอานะหั่น โอ้ พี่ครับ เกิดลงมาพี่ โอ้ พี่ครับ จากละยางอยู่หั่นลงยาน เกิดลงมาทางนี้ครับ เสร็จละเห็นอยู่วงยาน พุ้น โอ้ พี่ พี่แม่นได้เอา ในเงาอันนี้นะ โอ้ พี่นะ เออ พอดีงาม พอดีสุบรูป โอ้ อยู่เดินป่านนี้เนาะ โอ้ พี่ครับ พี่ โอ้ย ตาสะออนครับหมู่นี้ โอ้ย เพิ่นขี้เกลือก็ไหลเลย ไหลยาวๆ อยู่พุ่น นี่ครับ พี่ครับ โอ้ย ใต้ใบตองไม้ก็แม่นแต่นี่ โอ้ย ครับ พุ้นนะ พุ้นนะ เก็บเห็ดปวกเห็ดระโงกครับ โอ้ย พุ้นนะ ป๊าด อยู่พุ้นยังมีกุบจีบอยู่ นี่ครับ
หมู่ใหญ่ มันออกคือตะเก่าตัวนี้ พี่ เก่าเขาเจ้าออกอันเขาเจ้าได้เป็นตาไปเลย มันสิออกเป็นตา มันออกเป็นตา
พี่ โอ้ย จังซี่ตอนเป็นตาสะออน โอ้ย มาพ้อแต่เมื่อวานแต่สิพอดีครับ ถ้าพี่มันดอกน้อย มันยังแข็งๆ อยู่ครับ เด้อครับ พุ้น เบิ่งมันเกิดลงมาไหลมาเทิงหมดครับ โอ้ย พุ้นนะ เป็นสายลงมาครับ แล้วไปทางใดล่ะ โอ้ย เมื่อวานสิพอดีงาม แล้วมาจั่งซี้ล่ะพ้อที่เด็ด <laughs> นี่ล่ะครับ เบิ่ง พุ้นดอกหนึ่งกลางห้องพุ้น หาไล่ลงไปครับ หาไล่ลงไป พุ้น อันนั้นเห็ดระโงกเหลือง คือสิไปเร็วเดี๋ยวบอกว่า ฮ้องเล่าเด้อ มาพี้เด้อ เห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองครับ อันนั้น ฝนก็ตกริน เห็ดก็มีครับ โอ้ย ขี้ร้ายก็ได้หลายเติบอยู่นี่ <laughs> ในเงานี่ครับ มีแต่พอดีบาน โอ้ย พี้ ทางพี้เปื่อย พี้ พี้ นำข้างห้องครับ โอ้ย ตาสะออนแฮง <laughs> หมู่บ้านแต่สิพอดี ขึ้นมาพอดีเป็นอันนี้เนาะครับ พอดีแต่สิแทงหน่อขึ้นมาพอดีเป็นหนามจั่งซี้นะ มาเห็นคือสิซึบลึบอยู่ ใช่ล่ะ มันเบิดแล้วบ่ บ่ทันเบิดครับ เกิดนำฮ่องมาเลย อาจจะแม่นครับนะ เดี๋ยวให้เบิ่งแม่แพนด้าเก็บบัดนี้ เบิ่งตอนเก็บเนาะ เน้นๆ เลย โอ้ หมู่ใหญ่คักนะครับ หมู่นี้ เดี๋ยวเบิ่งตอนเก็บ โอ้ พี้ <laughs> พี้ มาฮอดพี้แม่ ลงมาฮอดพี้ โอ้ ครับ <laughs> พี่อุ้มจิกนี่ก็แม่น โอ้ย เบิ่งตอนเก็บครับ เบิ่งตอนเก็บบัดนี้ พี้ เกิดลงมานำฮ่องนี่ โอ้ย ตาสะออนครับ มื้อวานแต่สิพ้อทีเด็ด มื้อวานแต่สิคัก <laughs> พ้อกันแต่ดอกเฒ่านี่ <laughs> ครับ เบิ่งตอนเก็บเนาะบัดนี้ โอ้ย มื้อวานแต่สิพอดี
มื้อวานมันพอดีงามคัก พอดีสะเงาะสะงินี่ล่ะ บ่ถึงกับว่าเป็นหนามดอกมื้อวาน
ยังพ้นมาทางใดบ่นี่ <laughs> ดอกสั่นมางาม คันบ่ถืกฝนนี่ก็สิงามกว่านี่ มันก็สิดอกมันก็สิ
มันถืกฝนนี่ล่ะ
ดอกมันก็สิยังแข็งอยู่นี่ครับ
มันเฒ่านะ มันถืกฝนนี่ล่ะ
ในป่าเพ็ก ในอุ้มเพ็กอยู่
ถ้ามันบ่ถืกฝนมันก็สิยังงาม
เบิ่งก็ดู
เขาว่าเห็ดปวกนี่ นึ่งโลดจั่งมาล้างน้ำว่าซั่น เขาว่า ยังบ่เปื่อยว่าซั่น
นึ่งกันไว้โลดเนาะ
เออ เขาจะว่านึ่งให้มันสุกซะก่อนจั่งล้างน้ำนำหลังว่าซั่น จั่งบ่มุนซั่นว่า
เอาแม่ไปใส่
แต่สะออนว่านนี่ใช่ไหม สิได้เป็นตาเพิ่นจั่งใด๋ อยากอยู่เห็ดปวก จั่งฮู้แต่เป็นเห็ดปวกรอบบ้านจั่งบ่กล้ากิน
มันปลอดภัยดีเลย ว่าเลยพอดีเป็นขาอัน
อันนี้พอดีจังซี่
เออ ดอกแข็งๆ ก็สิพอดีอันนี้เนาะ
เก็บกับมันดิ ปาดเอา ปาดเอา เขาบ่ได้มา
ไปกินก็สิยำบานจ่วยๆ หมดแล้วนี่ ดอกมันงาม
อันนี้จักดอกนี่เนาะ ดอกสูง
หม่องหั้นพอดีเอา หม่องหั้น
คือบ่เก็บไปนะ หาเก็บให้มันได้ไปเรื่อย
ๆ เอาไว้ในพ้นเลย ถ่ายนี่ก่อน ถ่ายเก็บหมู่นี่ก่อน ไปแกงกินแล้วครับมัน เดี๋ยวถ่าย
มันออกเป็นสายเห็ดอันนี้ นี่แหละ อันนี้นะได้ก็กิน ไม่ได้เป็นกระตา
พี่นะครับ เกิดแล้ว เดี๋ยวถ่ายเก็บหมู่นี่ เดี๋ยวเก็บซอยกัน
จำไว้เด้อ จำไว้เด้อ ปีหน้า
แล้วมาจอบ มื้อมาจอบมันสิได้บ่ล่ะ
ไหนจะพลาด ขุ่นหม่องนึงมันเคยออกไปอันนั้น สายหองข้างๆ เคยได้ทางนั้นแต่เก่า
ยามเจ้าของมาจอบมันสิได้บ่แล้วนะครับ เบิ่งตอนเก็บนี่นั่นซะก่อน
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้เห็ดปวกออกหลายๆ
แม่ไปใส่
จังซี่ แต่ว่าอันเฒ่าถิ่มอยู่เหงาน้ำเกลี้ยงวางเทิงกะอันจังซี่ล่ะ ออกเป็นสั้นอยู่วางหั่น
สร้างแม่นเห็ดปวกจิกเนาะ
จังบ่แม่นรุ่นใหญ่ๆ
ก็รุ่นใหญ่สิดอกแข็งกว่านี้ได้บ่นะ
โอ้ย มันแข็งอยู่ มันบ่เปื่อยแล้ว แต่นี้รุ่นใหญ่
เห็ดปวกจิกมันสิพอดีงามเลยซ้ำนี่
พอดีบานแล้วเห็ดปวกใหญ่ ออกจังซี่ก็บ่ว่าแล้ว มันเป็นสายจัง
เต็มตาของ ย่างไปย่างมาให้เบิ่ง ได้เบิ่ง ได้ให้เบิ่งจั่งซี้ตั๊ว บ่ได้เบิ่งเห็ดระโงกก็เบิ่งเห็ดปวกนี่แหละครับ เห็ดระโงกก็พอได้อยู่นะ พอได้แกงใส่กันนี่แหละครับ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนบัดนี้ ย่างหาเก็บเอาก่อนบัดนี้ ยายพลนี่จักไปไส เอิ้นยายพลมาเก็บก่อนครับ มาเก็บ อีกเบิ่งในคราวเดียวพุ้น เคิ่งตาละคราวเดียวพุ้น เก็บหาอีก หาซอยกันครับ อันนี้หาอีก หาอีก ได้แท้แน่นอน ข้างทาง ได้สองไข่ตัวนั้น สามไข่ อันนี้แม่ นี่ครับ เกิดในฮ่มบากตัวนี้ <laughs> เห็ดระโงกครับ
ใส่ไข่หนึ่ง
เด้ทางข้าง ทางซ้ายมือพุ้น นี่ นี่ ระโงก โงกเหลือง นี่ นี่ไข่หนึ่ง นี่ครับ <laughs> พุ้น โอ้ย บานเต็มป่าอยู่
โอ้ย บานเบิดอันนี้
โอ้ย พี่ครับ โอ้ย เสียงแตน สามสี่ดอกครับ บานถิ่ม โอ้ย พี่ ข้างหนทางนี่ครับ ข้างหนทางนี่ อยู่ฮ่มบากครับนี่ กำลังสิลงเมือละนี่ เดี๋ยวให้คนมาเก็บเอาในป่า โอ้พี่ เอาพี่แม่ โอ้ ย่างมาย่างบ่เห็น <laughs> อีกสองจุ่มอยู่เลย โอ้ย นี่ครับ โอ้ มันสีเหลืองกับใบตองไม้พอดี มันสีเหลืองกับใบไม้ นี่ จกเอาแม่ นี่ ย่างไปบางยาบ่เห็นไหม โอ้ย นี่ครับ ได้ให้เบิ่งแล้วนี่ <laughs> มันมีวันนี้อุ้มพุ่น <laughs> นะครับ เอาได้สองตาพุ่นนี่
มันจักดอก
มันไข่บ่แม่นี่
เอ้ย
แม่ ไข่บ่ จกเบิ่งหน่อย แม่นเนี่ย ไข่นั่นน่ะ แม่นเลย
ไข่นั่น
ข้างทางมันเกิดอยู่ฮ่มยางครับนี่ ฮ่มยางนี่ เกิดฮ่มยางข้างทาง ข้างทางเมือนี่ล่ะ กำลังว่าสิย่างเมือ 8 โมงกว่าแล้วครับ ได้ตัวนั้น <laughs> ได้หลายกว่าย่างหาอ้อมภูตัวหั่นครับ โอ้ เดี๋ยวเมือก่อนนี่ ข้างทางอีหลีเด้ครับนี่ ข้างทางใหญ่ครับ <laughs> ข้างทางย่างเมืออีกต่างหาก เดี๋ยวเมือนะครับบัดนี้ เบิ่งในตามันก็สิย่างบ่เห็ดตะไคร้ก็ได้ เห็ดเบิ่งครับ เห็ดปวก ได้ย้อนเห็ดปวกมื้อนี้ ได้แกงอยู่ดอกครับ ว่าสิลงเมือละ เกือบๆ โมงหนึ่งแล้วนะครับ เบิ่งในตา ฝนก็พอดี นี่ ได้เห็ดระโงกเหลือง เห็ดนาแลดอกหนึ่ง ก็พอดีเป็นไข่ครับ เอามื้ออื่นสิมาอีกดอก เบิ่งเรื่อยๆ พอได้เบิ่งอยู่ล่ะครับนี่ ผมบ่หลายปานใด อุตส่าห์เบิ่งเอา ซ้ำเห็ดเกิดหลาย จักหน่อยก็เกิดหลายดอก เกิดไปเกิดมาก็หลายแต่จักหน่อย นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดติดตามไว้ นี่ละ ถ้าเบิ่งรูปแบบใหม่สิอัพให้ชัดขึ้นกว่าเก่า ให้เบิ่ง ได้เบิ่งดีกว่าเก่า สบายตาเลยบัดนี้ เป็น 30 40 นาที เป็นชั่วโมงก็สิได้เบิ่งครับบัดนี้ เบิ่งเรื่อยๆ ครับ เบิ่งไปเรื่อยเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ